สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้จะมาแนะนำโครงการบ้านดีๆสัก หนึ่งโครงการนะครับ ก็เป็นโครงการของกระผมเองนะครับชื่อโครงการบ้านดรศักดิ์นะครับ ทำเลที่ตั้งก็อยู่ที่ ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่งชั้นขนาด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ จะมีด้วยกัน6หลัง ด้านหน้าของโครงการจะเป็นสวนสาธารณะ กว้างๆสบายแบบนี้ครับ เดินเล่นได้อะไรได้ ตอนเย็นๆจะนั่งแคมปิ้งปิ้งย่างนู่นนั่นนี่ ครับนี่คือสภาพแวดล้อม ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เราจะมีกระดิ่งเป็นกระดิ่งไร้สายนะครับ แล้วก็ไฟ ที่บริเวณหัวรั้วนะครับ ประมาณนี้ เป็นไฟ auto นะ auto switch ใช้ auto switch เปิดปิดเองได้ เราเปิดทิ้งกลางคืนไม่ได้เลยเผื่อเรามีธุระไปทำต่างจังหวัดหลายๆวันนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะกว้างๆเลยจอดรถได้2คันแบบสบายๆเลยครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็น ที่ที่เราจัดให้ เราจะโรยหินประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้พร้อมกระถางให้3ต้นด้วยกัน บริเวณนี้ก็ตั้งโต๊ะไม้หินอ่อนโต๊ะสนาม จัดสวนเพิ่มเติมอะไรได้ หลอดไฟเราใช้แบบ กันกระจกได้ไอ้กันจิ้งจกนะ กันจิ้งจกกันแมลงเข้าไปอยู่ได้ ประตูมีที่ล็อกอย่างดีเลย ล็อกได้สองชั้น ตัวหลังคาโรงรถนะครับจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเราสามารถทำบันได วนนะครับขึ้นไปนั่ง ทานกาแฟได้ ส่วนในบ้านก็จะประมาณนี้นะ โคมไฟสวยๆนะสไตล์ออกมินิมอลมินิมอลนะ ตัว กระเบื้อง ที่ใช้ในการปูในบริเวณบ้านเนี่ยเป็นกระเบื้องเกรด A นะ เดินตรงเข้ามาก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตัวนี้เราโครงการแถมให้ทุกหลังนะ บริเวณนี้ก็นั่งวางโต๊ะกินข้าวได้ สามารถมองพื้นที่ออกไปด้านนอกได้ ด้านข้างบ้านตรงนี้เราสามารถจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆสวยๆได้ ขนาดกว้างประมาณเกือบ3 เมตร เป็นมุมทานกาแฟได้ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนห้องนอน จากห้องนอนที่3นะ ซึ่งอยู่ด้านหลังสุด อันนี้เหมาะสำหรับลูกๆนะครับ พอถัดจากห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี้ใช้ร่วมกันกับห้องนอนนี้ ห้องนอนลูกๆอีกห้องหนึ่งที่ว่าจะเป็นห้องนอนของแขก พ่อแม่อะไรประมาณนี้ นี่เราไปดู ห้องนอนหลัก Master Bedroom Master Bedroom ก็เปิดประตูเข้ามาก็จะมีห้องน้ำในตัว สำหรับห้องน้ำเราใช้สุขภัณฑ์ ออโต้นะครับ ก็มีกระจกกั้น ระหว่างอาบน้ำ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ มีช่องสำหรับ วางสบู่อะไรประมาณนี้ จากห้องน้ำพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนนี้จะอยู่หน้าสุดของตัวบ้าน กว้างประมาณ4 คูณ 6 เมตรนะ ห้องนอนมันจะเชื่อมต่อกับ พื้นที่สวนหน้าบ้าน นะครับมองเห็นวิวมองเห็นต้นไม้ที่นี่บรรยากาศดีลมพัดสังเกตดูใบไม้นะครับ ลมพัดดีมากๆลมระบายดีไม่อึดอัด ถัดไปจากนี้ก็จะเป็นทะเล ก็ ไม่ได้ไกลทะเลมาก ทะเลเป็นทะเล ของเกาะยอนะ สำหรับบ้านชุดนี้ ถือว่าสวยมากๆนะครับ สวยทั้งทำเลสวยทั้งตัวบ้านคุณภาพบ้านก็ได้มาตรฐาน มีรถ ด้านในนี้เรามีร้านคาเฟ่นะ เป็นร้านคาเฟ่ของโครงการนะครับ ทำไว้ บริการ ลูกค้าทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อ ตรงเนี้ยเราก็จะได้ มีที่กินข้าวครับพูดง่ายๆ อยู่ร้านคาเฟ่ก็เดินไปนิดเดียว ถ้าทุกท่านสังเกตดูนะครับด้านหลังจะเป็นเกาะยอ นะที่ผมซูมให้ดูนะครับ บริเวณนี้ก็จะ มีบ้านอยู่ เยอะพอสมควร ครับถ้าใครสนใจนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ส่วนลด ไม่คือส่วนจะว่าเป็นส่วนลดก็ได้หรือว่าจะเป็น คืออัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ทางพี่ศักดิ์เองก็ อยากจะช่วยเหลือลูกค้าด้วยการช่วยดาวนะครับ100,000 บาท นะครับจนกว่าบ้านจะหมดนะครับถ้าบ้านหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นจะหมดไปพร้อมกับตัวบ้านเลย ครับ ก็ตอนนี้ก็มี ลูกค้ามาสนใจจอง ยังเหลือ อยู่ ตรงนี้ครับ ที่กำลังถ่ายอยู่ ซอย 14นะครับ3หลัง นะครับโครงการเราขึ้น สำหรับปีนี้ก็ประมาณ20กว่าหลัง ตอนนี้ยังเหลือ3หลังเนี่ยครับเป็น3หลังสุดท้าย ถ้าใครจะจองก็รีบจอง นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ